สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ครับจะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับนัดชิงชนะเลิศครับของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับในเวลาตี 2ตรงครับวันนี้เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับเจอทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยครับผลงานในรายการนี้นะครับถือว่าผลงานสุดยอดมากๆครับ14 นัดในฤดูกาลนี้นะครับในการเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับชนะคู่แข่งไป 13 นัดเสมอคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับพวกเขาไม่เคยแพ้ใครในรายการนี้ครับฟอร์มการเล่นโคตรโหดครับตัวหลักๆวันนี้ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับมิเชลอันโตนิโอนะครับแดนกลางอย่างลูคัสปาเกต้านะครับนักเตะอย่างพวกทางจารอดโบเว่นนะครับซอิดเบนรามารวมไปถึงแดนกลางนะครับอย่างโทมัสชูเซกครับจับคู่ดีแคลนไรท์เกมรับนะครับเคิร์ตซูมาครับมีอาร์เกิร์ตมีอารอนเคลเฟแบ็กซ้ายแบ็กขวาจะเป็นตีโรเคเลอร์ผู้รักษาประตูจะเป็นทางอาเรโอล่าครับก็ถือว่าตัวหลักลงเล่นกันได้หมดเลยครับวันนี้นะครับจะเจอทีมอย่างฟิออเรนติน่าซึ่งสถิติในการลงเล่นในรายการนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับลงเล่นไป 16 นัดนะครับทีมอย่างฟิออเรนติน่าชนะคู่แข่งไป 11 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับคู่นี้นะครับถือเป็นเกมคู่ที่สูสีเป็นอย่างมากครับและถ้าเกิดดูจากสถิติที่กล่าวมาครับดังนั้นเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทีมอย่างเวสต์แฮมครับวัดกันปอนต่อปอนแล้วเวสต์แฮมดูดีกว่าทั้งในเรื่องของระบบการเล่นตัวผู้เล่นสถิติในการลงเล่นรายการนี้ครับเวสต์แฮมดีจริงๆครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าทีมอย่างเวสต์แฮมครับน่าจะสามารถเอาชนะทีมอย่างฟิออเรนติน่าไปได้ดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 4 ทุ่มตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างคูพีเอสไปได้เลยครับจ่าฝูงของฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาดีกาวันนี้เปิดบ้านนะครับรับการเรียนทีมอย่าง AC อูลูทีมอันดับที่ 4 ของตารางครับสำหรับผลงานโดยรวมหลังสุดนะครับทีมอย่างคูพีเอสครับ9นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปถึง 8 นัดด้วยกันนะครับและสถิติในการลงเล่นในบ้าน 4 นัดหลังสุดชนะรวดทั้ง 4 เกมเลยครับฟอร์มกำลังโหดครับตอนนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสครับวันนี้ต้อนรับการเยือนทีมอย่าง AC อูลูครับซึ่งผลงานก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ6 เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปถึง 5 เกมด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ถ้าย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังที่เจอมา 6 เกมหลังสุดครับปรากฏว่าเป็นทีมอย่างคูพีเอสครับที่สามารถชนะได้ถึง 5 เกมด้วยกันนะครับเป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางกันและวันนี้ทีมอย่างคูพีเอสได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อว่าเล่นในบ้านเกมนี้น่าจะเก็บ 3 แต้มได้นะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างเบซิกตัสทีมอันดับที่ 3 ของลีกไปได้เลยครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านเจอทีมอย่างคอนยาสปอร์ทีมอันดับที่ 7 ของตารางครับคู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับสำหรับผลงานย้อนหลังนะครับของทีมอย่างเบซิกตัสครับโคตรโหดครับ13 เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไป 12 นัดเสมอไป 1 ไม่แพ้กับใครเลยครับแล้วสถิติในการลงเล่นในบ้านตัวเอง 6 เกมหลังสุดครับชนะรวดทั้ง 6 นัดแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับไอ้6เกมที่ว่านี้ ยิงประตูใส่คู่แข่งเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2 ลูกทุกนัดนะครับฟอร์มโคตรดุดันครับวันนี้นะครับเล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายเป็นการขอบคุณแฟนบอลด้วยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างคอนยาสปอร์ทีมอันดับที่ 7 ของตารางครับซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีเลยครับ4เกมหลังสุดชนะคู่แข่งเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดูทรงแล้วจะมาหยุดทีมอย่างเบซิกตัสในบ้านก็คงจะลำบากดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เบซิกตัสไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมนี้จะชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกครับตี 2ตรงเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยครับคู่ที่2ครับ4ทุ่มตรงเชียร์คูพีเอสและก็คู่ที่3ครับในวันนี้เที่ยงคืนตรงเชียร์ทีมอย่างเบซิกตัสไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทางไซก้อยด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ